สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันกับแม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์นะคะ ในช่องของ YouTube Channel แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ หากใครที่เพิ่งเข้ามาชมกันนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้กับแม่หมอปอมมี่นะคะ ก็รบกวนค่ะกดติดตามกันให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะปอมมี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ อีกแล้วนะ บอกเคล็ดลับดีๆอีกแล้วกับท่านผู้ชมที่กำลังชมแม่หมอปอมมี่อยู่ในช่องทางของ YouTube นั่นเองนะคะ จะบอกว่าเคล็ดลับดีๆของปอมมี่นั่นก็คือ เราจะมัดใจแฟนอย่างไรให้อยู่หมัดนะคะทุกคนอยากรู้กันไหมนะคะถ้าอยากรู้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ปอมมี่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันปอมมี่จะได้นำเคล็ดลับดีๆนะคะ มาทำนายพยากรณ์ให้กับทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปของปอมมี่กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมัดใจแฟนอย่างไรให้อยู่หมัดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องข้อหนึ่งนะเราจะต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นซิมโบะอยู่บ้านนะทุกคน เวลาอยู่บ้านเราก็ต้องสวยนะคะ ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตานะคะ ลุกขึ้นมาทำผมนะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวนะคะ ก็จะทำให้แฟนเราเนี่ยรู้สึกห่วงเรามากขึ้นนะคะ หรือว่ามาแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ตื่นมาปุ๊บก็แต่งหน้าให้มีความแบบสวยๆไว้นะคะ แฟนก็จะรู้สึกแบบห่วงเรานะคะ แบบว่าเอ๊ะทำไมวันนี้แฟนฉันสวยจัง ทำไมวันนี้เมียฉันสวยจัง ทำไมวันนี้แม่บ้านของฉันดูดีจังนะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราจะมัดใจแฟนเราได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะทุกคนจะบอกว่าอันนี้ขอกระซิบนะคะ ใครที่ไม่ชอบทำการบ้านนะคะ ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ทุกคนจะต้องทำการบ้านกับสามีนะคะ หรือว่าเติมความหวานให้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาอกเอาใจนะคะ กอดกันหอมกันจุ๊บกันนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราจะมัดใจแฟนเราได้แบบอยู่หมัดนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคู่นะคะ หลายๆคนก็คงจะบอกว่าเขินจังเวลาที่สมมติว่าแฟนมาจุกจิกอีอ่อด้วยก็จะมีความรู้สึกเขินแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามเขินนะทุกคน เพราะว่าอันนั้นคือปัจจัยหลักของการที่จะมีชีวิตคู่ที่ดีนะคะ หรือใครที่มีชีวิตคู่ที่แบบแฮปปี้ดีดา มีลูกหัวปีท้ายปีนะคะ นั่นก็คือเขาไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ ที่จะสามารถเอาใจแฟนให้อยู่หมัดได้แบบว่าไม่ไปไหนเลยทุกคนเขาจะเป็นของเราไปตลอดตลอดเลยนะคะ จะตัดภาวะของการนอกใจออกไปนั่นเองนะคะ หรือว่าหลายคนนะคะที่อยู่แต่บ้านทำแต่งานบ้านนะคะ งานบ้านไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยบ้านสะอาดมากนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย อาหารการกินเช้ากลางวันเย็นนะคะ เมนูสุขภาพทุกสิ่งอย่างจิงกระเบลคือดีมาก แต่คุณบกพร่องในเรื่องของการทำการบ้านนะคะ มันจะทำให้ความสุขของคุณเนี่ยหายไปครึ่งนึงเลยนะ ทุกคนห้ามบอกว่ามันไม่จริงนะคะ นั่นมันคือกฎจริงๆที่ทุกคนในชีวิตคู่เนี่ยมักจะประสบปัญหากันในเรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแม่บ้านที่จะแบบต้องทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่างานละงานบ้านงานราษฎร์งานหลวงนะคะ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือห้ามขาดเรื่องการทำการบ้านนะคะทุกคนนะคะ การทำการบ้านคืออะไรจุดๆๆไว้นะคะ เผื่อมีเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาดูนะคะ ก็ต้องบอกว่าการที่เรามีชีวิตคู่ที่ดีนะคะ หรือมีความรักที่ดีไม่นอกใจกันเนี่ยนะคะ ประเด็นนี้คือปัจจัยหลักหรือปัจจัยสำคัญมากๆจริงๆนะคะ การที่สมมติคุณไม่ได้ทำภารกิจนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแบบรู้สึกแหละ เอ๊ะ แฟนนอกใจหรือเปล่านะคะ เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่อีอ๋อฉันเลย เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยหวานจังนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังขาดข้อที่2ไป นั่นก็คือเรื่องของการทำการบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ได้เลยนะทุกคน ข้อนี้ห้ามขาดนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญมากๆเลยอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือคุณสวยแล้วทำการบ้านแล้วนะคะ ข้อที่3นั่นก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักเอาใจแฟนนะคะ อย่างที่ปอมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่างานบ้านก็ห้ามขาดนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบทำดีทุกอย่างเลย แต่ว่าเป็นคนสกปรกนะคะ เป็นคนที่ไม่ดูแลเอาใจใส่เรื่องของงานบ้านงานเรือนเลย ก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ เกิดเป็นผู้หญิงนั้นช่างลำบากเหลือเกิน แต่ถ้าเรามองในข้อดีนะคะ นั่นหมายความว่าเรามีความเก่งมากๆเลยนะคะ ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้อย่างแบบอยู่หมัดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับของปอมมี่นะคะ ซึ่งเราได้เก็บประสบการณ์จากคนที่มาดูดวงนะคะ แล้วก็ประสบกับปัญหาต่างๆในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เราก็เลยนำมาบอกกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการที่เราจะเอาชนะแฟนเราให้อยู่หมัดนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่างที่ปอมบอกไปค่ะ นั่นคือดอกจันไว้ในข้อ2เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยกับงานบ้านแค่ไหนนะคะ หรือว่าเราจะเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกมากแค่ไหนนะคะ ผู้ชายเนาะนะ บางทีมันก็แบบขาดไม่ได้อะทุกคนนะคะ พอมันขาดไม่ได้นะคะ เราไม่สนองกิเลสของเขานะคะ มันก็จะเกิดภาวะของการนอกใจหรือมีภาวะของบ้านที่3ที่4ที่5ได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องไม่ขาดตกบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานบ้านเหนื่อยแล้วมากๆเลยเนี่ย เราอยากพักผ่อนนะคะ เราอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนรีแลกซ์สักชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงนะคะ รอแฟนกลับมาในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าเราจะต้องเหมือนมีภารกิจร่วมกัน ก็พยายามแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่คุณผู้ชายนะทุกคน เราเองเป็นผู้หญิงเราก็ต้องการที่อยากจะให้สามีมาแบบอีออเอาอกเอาใจนะคะ หลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาปอมมี่กันว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมแฟนแบบดูไม่ค่อยสนใจเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเขาไม่สนใจเรา เราก็พยายามแบบสนใจเขาก่อนเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะที่มันใช้ได้ผลจริงๆนะทุกคน คุณจะตัดปัญหาเรื่องของ ภาวะมือที่ 3 หรือการนอกใจไปได้เลยนะคะ และปอมมี่จะบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ในดวงของคนในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ จะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ปอมก็จะใช้ไพ่ปู่พระพิฆเนศสากลนะคะ ในการทำนายดวงชะตาให้เลยนะคะ นั่นก็คือคนวันอาทิตย์นะคะ พยายามเอาอกเอาใจแฟนนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยเอาใจแฟนหรือเปล่านะคะ โฟกัสเรื่องของงานมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าโฟกัสเรื่องของคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า จนลืมคนข้างๆตัวทำให้ความรักของคุณไม่ค่อยหวานเลยในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือนำเคล็ดลับ 3 ข้อของปอมไปทำซะ แล้วคุณจะหวานมากๆในเรื่องราวของความรักนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าวาจาคุณเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะคะ ออดอ้อนเอาอกเอาใจอะไรด้วยคำพูดนี่ดีมากนะคะ หรือว่าช่วงนี้ปากดี <laughs> นะคะ ปากดีไม่ได้หมายถึงว่าคุณปากดีนะ เขาเรียกว่าคุณมีเสน่ห์ทางเรื่องของวาจาใช้ปากให้เป็นประโยชน์นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ กอดแฟนนิดนึงนะคะ เอาอกเอาใจแฟนนิดนึงนะคะ มันทำการบ้านเยอะๆนิดนึงนะคะ แฟนมีความโหยหาในเรื่องของความรักค่ะ เขาอยากกอดคุณอยากให้คุณให้กำลังใจเขานะ ช่วงนี้เขาอาจจะเหนื่อยกับภาวะรอบด้านในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหวานใส่กันอีกแล้วนะคะ อาจจะบ้างานมากเกินไป โฟกัสในเรื่องของสายงานหรือการทำงานมากเกินไปนะคะ จนลืมคนข้างๆเช่นกันค่ะก่อนนอนนะคะ หอมแฟนกอดแฟนจุ๊บแฟนนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างบรรยากาศมันจะพาไป ให้คุณเพิ่มเติมในเรื่องราวของความรักของคุณให้มันหวานชื่นกลับคืนมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะที่แต่ละวันนะคะ คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคนที่เกิดวันพฤหัส ศุกร์และเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ปอมจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันจ้องจับผิดกันมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็ค่อยๆปล่อยวางนิดนึงนะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าคุณเครียดงานอยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องรีแลกซ์ด้วยการแบบชวนแฟนไป ดื่มด่ำบรรยากาศใต้แสงเทียนนะคะ หรือว่าสร้างบรรยากาศด้วยการแบบว่าจุดเทียนในห้องก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณแบบแฮปปี้มากนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ต้องบอกว่าโหดีมากนะคะ ดีมากแม่เลยนะคะ เขาเรียกว่าคนวันศุกร์หาเวลาเนี่ยออกไป ทำการบ้านกันเปลี่ยนสถานที่นิดหนึ่งนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณหวานชื่นนะคะ มีโอกาสที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ การลงตัวความรักของคุณมันจะแบบปังมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกัน จริตตรงกันนะคะ สปีชีส์ตรงกัน เอาใจเก่งตรงกัน โอ้ยมันดีมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ช่วงนี้คุณแฟนคุณอยากทำการบ้านหนักหน่วงมากนะคะ ก็เอาใจแฟนนิดนึงนะ ต้องแบบสายเปย์นิดนึงนะ ในเรื่องของตรงนี้นะคะ หมายความว่าถ้าเขาสะกิดคุณเมื่อไหร่เนี่ย พร้อมที่จะลบทันทีเนี่ย โอเคเลยนะคะ เขาเรียกว่าตอนนี้คุณแฟนของคนวันเสาร์นะ เขาเรียกว่ามีความต้องการแบบเยอะมากนะคะ ก็พยายามทำการบ้านเยอะๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้ อะไรนะใหม่ๆมาด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่เด็ดดวงมากขึ้นนะคะ ถูกจริตกันมากขึ้นนะคะ นั่นคือถ้าคุณเปิดใจกันเนี่ยรับรองว่าความรักของคุณมันจะหวานชื่นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำการบ้านไม่เอาใจแฟนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะ มีโอกาสที่เขาอาจจะต้องการแบบอะไรกับเราแล้วเราแบบไม่อะไรกับเขาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดสภาวะที่อยากจะมีใครใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ อันนี้ปอมมี่ก็จะเป็นเคล็ดลับให้นะคะ ในเรื่องของการเสริมดวงในเรื่องของความรักนั่นก็คือการมัดใจแฟนนั่นเองนะคะ จะทำยังไงให้แฟนอยู่หมัดนะ ทุกคนเอาไปปรับใช้กันนะคะ รับรองว่าความรักของคุณจะหวานชื่น และคุณก็จะสมหวังในเรื่องของความรักมากขึ้นปัญหาของเรื่องมือที่3หรือความนอกใจกันก็จะหายไปนะคะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ปอมมี่ด้วยนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าปอมมี่จะมีอะไรดีๆมาบอกกันนั้นติดตามรับชมกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ